กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บพากินตำหน่อไม้ใส่บักทั่วเนาะค่ะเนาะ ตำถั่วใส่หน่อไม้ก็ว่าไปมีผักแก้ม ซ้ำนี่ละจ้ะซ้ำสิมีเนาะอุ้ยมีอีกอย่างหนึ่ง แจ่วเห็ดไข่ตั้งใส่ดีละหึ ตั้งนี่ก็สิบังโอ้บ่ตั้งละ อือไปข้างๆนี่ละอือ มาจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ตำหน่อไม้ใส่บักทั่ว ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แม่ดวงกินแซ่บนี่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะช่องน้อยๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ หน่อไม้ เห็ด เห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ แซ่บจ้ะ แซ่บ พามากินขางหัวขางห้าวเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังก็เป็นผักอีตู กินไต่กกบักม่วง สถานที่บ่ค่อยได้ปานใดหม้องนั่งก็บ่ค่อยดี ป่นเห็ดไข่ก็แซ่บๆ อืม อืม น้ำตำบักถั่วข่อยสดสดย่อยสดๆ เอิ้นไผมากินนำก็บ่มีไผมากินนำ แล่นลงทุ่งเด้อ เหี่ยเด้อ เออ กินกลางแดด ใส่โคมบักม่วงหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ จักหน่อย ย้านพี่ย้านน้องเบื่อ ตำบักถั่วใส่อั่นหน่อไม้ก็แซ่บ ตำเห็ดไข่ก็แซ่บ หม้องนั่งข้อยก็ ทรหด อดทนคัก น้องเหรอลูก น้องอยู่ห้องย่าไปดูให้แม่หน่อยไป กินกับแม่ไหมตำถั่วไหม ถ้าไม่กินก็ไปหาน้องไปลูกไป เอาพี่น้อง ข่อยมีแนวนั่งอยู่ข่อยคือบ่นั่งโอ้ ข่อยได้กงโกะกินแล้วบัด แล้วนั่งข่อยมันสูงกว่ากล้อง นั่งกินไกลๆก็ได้เนาะ โอ้ยปวดขาเบิดแม่ว่าหั่น แจ่วเห็ดไข่ แซ่บ โอ้ยกินบ่เบิดแล้ว ตำหลายคนบ่ ผักข่อยก็แซ่บแซ่บ กรอบดีดี ยังลูก หืม กินแม่ป่ะ แก้วล้างบ่ล่ะลูก
ล้าง
แม่มาดู เอาไปโลดลูกเอาไปโลด โอ้ย ลูกเอาน้ำมาให้แม่ยันแม่แค้นเขา เอาไปแล้วลูกนี่แม่เก็บไปบ่เบิด แม่บ่ มากินข้างนอกบ่ฮู้ว่าไมค์สิดังหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ มองนั่งบ่เบื่อหน่อย เวลาตัวคอยก็เอียงแรงเสียงละ อืม อยู่คนน้ำลูก อืม ทำไมลูก
ข้าว
อืม
เอาข้าวให้แน่
เอาลูกอ่ะ เอา กิน มามากินแม่ลูก กินเลย เห็นแต่มือก็เห็นเลย แซ่บกินเลยลูกกิน
เห็นไหม
อืมกินเลย บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ นี่ลูก อร่อย โอ้ย เพิ่งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเจียวเห็ดไข่ก็แซ่บ กินผักที่ลูก ผักมีประโยชน์ แซ่บ หน่อไม้ หน่อไม้สดๆ โอ้ยยุงลูก เอาลูกมากินอยู่ในป่า เจ้าก็บอกม่วง <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ ละเด้อจ้ามื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บกะ <coughs> อิ่มแล้ว ลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ ถ้าแม่นชอบคลิปนี้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยผู้ใดนั่น <laughs> สองอยู่ข้างหัว <laughs> มาแม่ ปิดให้แม่เนี่ยลูก <laughs>